จะถูกข้อมูลชุดใหม่ใส่เข้าไป
ค่อยๆครับ
ค่อยๆใส่เข้าไปในขณะเดียวกันชุดเก่ายังมีอยู่นะ
ครับ
เดี๋ยวมันจะตีกันเดี๋ยวมันจะตีกันแต่พอเรามีพฤติกรรมใหม่ๆเราใส่ของใหม่ไปเรื่อยๆใส่ของใหม่ไปเรื่อยๆเราจะไม่สามารถกลับไปคิดเหมือนเดิมได้
อา ครับ
ผมมีเหตุการณ์หลายอย่างมากที่เร่งเร้าให้ผมคิดลบ
ครับ
แต่ผมปฏิเสธการคิดลบเพราะว่า ผมสะสมความคิดบวกไว้เหมือนฟาง
อา
แล้วผมรู้ว่าความคิดลบนั้นคือไม้ขีดก้านเดียว
มันมาเลยมันหายไปหมดเลยใช่ไหมครับ
มันจะค่อยๆครับ
ครับ
มันจะค่อยๆกัดกินความคิดบวกที่ผมสะสมมาตลอดชีวิตตลอดชีวิตแล้วเมื่อไหร่ที่มันไหม้จนหมดแล้วทีนี้ผมจะวนอยู่ในควันดำ
ครับ ครับ
แล้วผมก็จะหิ้วควันดำนั้นไปเจอทุกคน
ครับ
พอคนถามว่าเอ๊ะเป็นไงบ้างช่วงนี้
แล้วก็
ไม่ค่อยดีอ่ะ
หยิบของป้าย
ใช่ <laughs> โย เอาขี้เถ้าปลาใส่กัน
ครับอะฮะอา
อย่างเงี้ย ซึ่งมันก็เราเป็นเรื่องของการตัดสินใจแล้ว
ครับ
ว่าจะใช้ตาคู่นี้สร้างประโยชน์หรือ สร้างให้เหตุปัจจัยให้มันทำลายตัวเอง
ครับ มันดูเหมือนกับว่าสิ่งเหล่านี้เราต้องดูแลจิตของเราอย่างลึกซึ้งมาก
โอ้ต้องเลือกครับ
ครับครับ
ต้องเลือกมาก
การเลือกคุยกับใครการเลือก เสพเรื่องอะไร
ครับ
รวมไปหมดเลยใช่ไหมครับ
โอ้โหสำคัญมากเลยครับสำคัญมากเลยครับ
ครับ
เราไม่สามารถเปิดประตูบ้านแล้วเชื้อเชิญทุกคนเข้ามาได้
ครับ
เราต้องเลือกแต่คนดีๆที่ทำให้เราได้คิดออก
ครับ
ที่ทำให้เรามีกำลังใจ เราไม่ควรจะเลือกใครสักคนหนึ่งที่เป็นคนบ้าเข้ามาทำมาพ่นสีในบ้านเรามาทุบจานในบ้านเราให้แตก
ครับ
นั่นคือความวิกลจริตอย่างหนึ่งที่คนส่วนใหญ่มักจะทำกันโดยที่ไม่รู้ตัว
ครับ มันดูสนุก
ผมว่า
ตรงนั้น
เขาไม่รู้ตัว
ครับ
แต่เมื่อไหร่ที่เขารู้ตัวว่ามันเป็นพิษ
ครับ
ผมเชื่อว่าเขาไม่เอาหรอก
ครับ
ไม่มีใครที่อยากได้พิษเข้าตัวแต่ด้วยความที่ เขาคุ้นชินกับการดำเนินชีวิตโดยปราศจากการรู้ตัว
แล้วเราจะทำยังไงให้เรามีสติรู้ตัวเราล่ะครับ
โอเคผมเตรียมอุปกรณ์มานิดนึง <laughs> อุปกรณ์นี้ง่ายๆครับมันคือถุงมือครับ
ครับผม <laughs> ครับ ว้าว
ผมจะสมมุติว่าถุงมือนี้คือร่างกายของเรา
ครับ
แล้วมือนี้คือตัวใจของเรา
อืม
เพราะฉะนั้นถ้าร่างกายไม่มีใจ
ไม่
เท่ากับว่าถุงมือนี้คือศพ
ใช่ครับ
แต่พอผมใส่ใจเข้าไปในร่างกายแล้ว
มันเริ่มมีชีวิตแล้ว
มันมีชีวิตแล้วตอนนี้มันมีชีวิตแล้ว
ครับ
แข็งมากเลย
แล้วผมขอแบ่งเป็นสองฝั่งอย่างนี้ฝั่งนี้คืออนาคต
ครับ
ฝั่งนี้คืออดีต
อืม
การใช้ชีวิตของเรา ร่างกาย เราอยู่ในปัจจุบันก็จริง
ครับ
แต่ตัวใจเรา มันไปคว้าอดีต
ครับ
แล้วไม่ปล่อย
<laughs>
แน่นมากไม่ปล่อยพอมันไม่ปล่อยเสร็จปุ๊บสักพักสิ่งที่เกิดขึ้นคืออะไร
ครับ ครับ
ร่างกายจะเริ่มฟ้องแล้วว่าเฮ้ยมีความตึงเครียดเกิดขึ้น มีความตึงเครียดเกิดขึ้นในขณะเดียวกันยิ่งตึงเครียดเราก็ยังไม่รู้วิธีปล่อยเราก็ยัง
ครับ ใช่
grab มันไม่อยู่จับมันไม่อยู่
ครับ
สักพักพอเราเหนื่อยเรากลับไปนอน
ครับ
เราก็นอนทั้งที่ โฮอดีตไว้ด้วย
ครับ
ในขณะเดียวกันไม่ใช่แค่นั้นเราไปคว้าความกังวลในอนาคต
อีก
อีกใช่
ครับ
เพราะฉะนั้น ทั้งกายและใจเราจึงล้าไปด้วยการกระโดดข้ามไปข้ามมาระหว่างอดีตกับอนาคต
ครับ
ตลอดเวลา หน้าที่ของเราคือ กลับมา
สู่
ใช่ผ่อนคลาย
ครับ
เห็นไหมครับนี่คือตัวกาย
ครับ
นี่คือตัวใจรู้สึกดิรู้สึกอะไร รู้สึกที่ส่วนนี้ของร่างกาย
ครับ
รู้สึกที่ส่วนนี้ของร่างกาย รู้สึกที่ส่วนนี้ เมื่อไหร่ที่เราเริ่มรู้สึก เราจะพบว่าเราเป็นอิสระจากความคิดทันที
ครับ
ความคิดจะไม่สามารถลากจูงเราไปได้
อืม
แล้วเมื่อไหร่ที่เราเป็นอิสระจากความคิดเราจะเริ่มมองความคิดจากมุมสูง
ครับ
แล้วเราจะเริ่มคว้าได้ว่า ฉันจะคว้าความคิดนี้ เพื่อที่จะสร้างอนาคตแบบนี้
อืมอืม
เราจะไม่ขุกอยู่ในนี้แล้วเราโอ้โหบ้าคลั่งบ้าคลั่งไม่ใช่ไม่ใช่เราตั้งสติ
ครับ
การตั้งสติหลายคนบอกว่าเฮ้ยสถานการณ์มันบีบคั้นจะไปตั้งสติได้ยังไง
อืม ใช่
ยิ่งบีบคั้นยิ่งต้องตั้งสติ เพราะการตั้งสติเนี่ยจะทำให้เราอยู่เหนือวงจรความคิดแล้วเมื่อเราอยู่เหนือวงจรความคิดเราจะเลือกความคิดได้
ครับ
แล้วเมื่อเราเลือกความคิดที่เฉียบขาด การกระทำเราจะเปลี่ยน เมื่อการกระทำเราเปลี่ยนผลลัพธ์เราจะค่อยๆปรับ เพราะการอยู่เหนือความคิดแล้วมองความคิดลงมาจากมุมนี้ มันตั้งคำถามอย่างนี้ง่ายๆ
นั่นคือสิ่งที่เรากำลังตั้งคำถามกับมันว่าเออนะแล้วเราก็กลับมาอยู่กับปัจจุบันละเราก็มาอยู่กับสิ่งที่เรามีในวันนี้
ครับ ใช่ ใช่เนี่ย อันนี้ตัวกาย
ครับ
ถ้าตัวกายตัวนี้มือผมคือใจ ถุงมือคือกาย ถ้าตัวใจไม่ขยับ กายขยับไหม
ครับ อืม
ไม่ขยับ
ครับ
มันสองสิ่งนี้ควรจะอยู่ด้วยกันแล้วรู้ตัว
ครับ
แล้วความตึงเครียดเนี่ยมันจะทำให้เรารู้เลยว่าโหเรากำลัง จับอะไรไว้แน่นอยู่
ครับ
บางครั้งเรา กำอดีตไว้ไม่ยอมปล่อยสักที ไม่ยอมปล่อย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 สุดท้ายแล้ว
ครับ ใช่
เรานั่นแหละที่เหนื่อยทั้งกายทั้งใจเหนื่อยหมด
ใช่ครับเรา ก็จะกลายเป็นว่าเราก็จะติดอยู่กับว่าเมื่อปีที่แล้วนะ
อ่า
ก่อนโควิดนะเมื่อก่อนนะอย่างนี้นะหรือ
ครับ ครับ ครับ
แล้วอนาคตเราจะเป็นยังไงเราจะทำยังไง
อ่า อ่า
สิ่งที่ได้ ความคิดในวันนี้คือ ทำวันนี้
ครับ
ทำจากสิ่งที่เป็นอยู่ในวันนี้
ใช่ครับ
เนาะถ้าอย่างนั้นเนี่ย น่าเสียดายมากเลย จริงๆเราน่าจะคุยกันสัก2 ชั่วโมง <laughs> แต่เนื่องจากว่าเวลาเรางวดเข้ามาเนี่ย
ครับ
ครับ ถ้าทุกอย่าง มันเป็นอย่างวันนี้
ครับ
แล้วเราจะทำยังไงเราจะมอง แล้วเราจะไปสู่อนาคตสู่จุดไหนยังไงกัน ยังไงดีครับในสายตา ก่อนครับ
ผมว่าตอนนี้ ไฟกำลังไหม้หัวทุกคนอยู่
ครับ
หน้าที่ของเราคือเราต้องหาวิธีดับไฟที่หัวเราก่อน เพราะเราไม่ดับทุกข์ในปัจจุบันขณะที่มันกำลังกินเราอยู่อย่างเช่นความคิดลบมากมายที่กำลังประเคนเข้ามาหาเราเนี่ย ตัวเราจะไปต่อไม่ได้ครับ เราจะไปต่อไม่ได้ในทุกกรณี
ครับผมรู้สึกว่าสถานการณ์ทุกอย่างมันไม่เอื้ออำนวยไปต่อได้อย่างดีจบพลังแล้วนะครับ คุณก็จะเพิ่มพลังผมได้ยังไงครับ
ก็ สร้างรูทีนขึ้นมาครับ
ครับ
ขอให้ ปรับวิถีชีวิตของตัวเองให้เป็นบวกที่สุดเท่าที่จะเป็นไปได้เริ่มต้นด้วยการตื่นมาเนี่ยขอบคุณ
ครับ
เตียงที่นอนขอบคุณร่างกายที่ยังมีอยู่ขอบคุณทุกสิ่งแม้เพียงจะเล็กน้อยเดินไปที่หน้ากระจกชมตัวเองบ้าง คือบางทีเรามักจะต้องการการชื่นชมจากคนอื่นแต่ผมอยากจะให้เราเข้าใจว่าจริงๆแล้วเราอยู่ใกล้ตัวเองมากที่สุดให้เราเป็นคนมอบความรักให้กับตัวเราเองก่อนชื่นชมตัวเองก่อน
ครับ ครับ
แล้วอะไรที่รู้สึกเห็นคุณค่าเนี่ยให้รีบขอบคุณ อย่างที่ผมบอกมันเหมือนไฟไหม้หัวเราเราต้องหาวิธีดับและทำให้ตัวเองเฟรชที่สุดเท่าที่จะเป็นไปได้รับความรู้เข้ามาในกล่องใจของเราอะไรที่ไม่ควรจะรู้เอาออกไปเอาออกไปเอาออกไปแล้วเดี๋ยวมันจะค่อยๆคิดออกว่าอ๋อฉันจะต้องเดินทางยังไงดี
ครับ และนี่ก็คือเรื่องราวที่เราได้พูดคุยกับคุณก๊อตนะครับซึ่งหลายคนอาจจะได้เห็นคุณก๊อตในอีกบทหนึ่งของดาราเจ้าบทบาทนะครับแต่วันนี้เราคงได้คุยกันในอีกมิติหนึ่งของคุณก๊อตนะครับซึ่งวันนี้ผมและคุณก๊อตก็ขออำลาพวกเราไปก่อนนะครับสวัสดีครับ
สวัสดีครับ